ด้านล่างจะมีเป็นศาลนะครับผม ขออนุญาตนะครับ มีกี่ทองคำนะครับซุกซ่อนอยู่ในถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่งในภูเขาลูกนี้นะครับ เหมือนลำตัวงูเลยครับ ลักษณะหัวงูนะครับผมที่โผล่ออกจากใต้ดินเนาะกำลังจะเลื้อยเข้าไปนะครับ สวัสดีครับผมอั๋นคนหลงป่าครับ คลิปนี้นะครับผมยังอยู่ที่ภูลังกานะครับผมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าถ้ำกี่นะครับผมซึ่งเป็นสถานที่ที่มีตำนานเล่าขานกันมานานนะครับ เมื่อสมัยพุทธกาลเนาะชาวเมืองโบราณนะครับ ที่อาศัยอยู่ในจุดนี้เนาะใช้กี่ทองคำนะครับผมทอผ้าถวายพระพุทธเจ้านะครับผมถ้ำกี่นะผมก็จะอยู่ที่ที่พักสงฆ์ถ้ำกี่ภูลังกานะครับ อยู่บ้านม่วงชีนะตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ ก็มีเส้นทางนะครับผมขึ้นมาถึงยังภายในที่พักสงฆ์เลยนะครับ แล้วก็มีลานจอดรถที่กว้างมากๆนะครับ คือในสถานที่แห่งนี้นะครับ จะมีความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือจะมีก้อนหินแบบนี้ครับ ก้อนหินลักษณะเป็นมนนะครับผม กลิ้งลงมาจากด้านบนนะ กลิ้งลงมาจากบนภูเขานะครับ เต็มไปหมดเลยครับ แต่ละก้อนคือใหญ่มากๆนะครับ ก็ที่พักสงฆ์แห่งนี้เนาะสังกัดมหานิกายนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปสำรวจด้านในนะครับ ภายในที่พักสงฆ์ถ้ำกี่นะครับผม บรรยากาศร่มรื่นมากๆนะครับ ก็มีพระท่านจำพรรษาอยู่นะครับ สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ ก้อนหินคือใหญ่มากๆเลยเนาะ ตรงนี้มี แม่ตะเคียนนะครับผม ขออนุญาตนะครับ โอ้ ดูด้านล่างครับ ก้อนหินกลมมากๆนะครับผม โอ้อยู่ข้างกุฏิเลยนะ คือกลิ้งลงมาจากด้านบนนะครับนี่ เราเข้าไปไหว้พระด้านในกันก่อนนะครับผม ตรงนี้จะมีศาลาหลังใหญ่นะครับ เย็นมากเข้ามารู้สึกได้เลยครับว่า บรรยากาศข้างในกับข้างนอกคือแตกต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคน มาสำรวจนะครับใต้เพิงหินฝั่งนี้นะครับผม โอ้เหมือนมีลมเย็นๆพัดออกมานะครับ โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นบันไดลงไปนะ เนี่ยครับอุ้ย โอ้ ตรงนี้นะครับผมเป็นที่ เก็บอัฐิเนาะ ด้านล่างจะมีเป็นศาลนะครับผม ขออนุญาตนะครับ ขนลุกเลยครับ เดี๋ยวผมไม่ลงไปดีกว่านะ ตอนแรกกะว่าจะลงไปด้านล่างเห็นไหมครับ มีบันไดลงไปนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับผม ตอนนี้ผมเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งของก้อนหินนะครับผม พระอาจารย์ท่านว่าจุดนี้เป็นทางเข้าไปยังถ้ำกี่นะครับ ก้อนหินใหญ่มากเลยครับ โอ้โหดูลึกลับมากๆนะครับผม มีต้นไทรเนาะที่ขึ้นในก้อนหินนะครับ ก้อนหินน่าจะกลิ้งลงมา นานหลายปีมากๆเนาะต้นไม้ถึงใหญ่ขนาดนี้นะครับผม โอ้โห มีรูปปั้นฤาษีนะครับผมแล้วก็สิงโตอยู่ในทางเข้านะ เนี่ยครับพระอาจารย์บอกว่าให้เข้าไปด้านในฝั่งนี้นะครับ เป็นเส้นทางเล็กๆนะครับผม โอ้โหรู้สึกว่าเย็นมากๆเนาะ ขออนุญาตนะครับ มีลมพัดออกมานะครับผม ตรงนี้เป็นทางไหลของน้ำเนาะ ในช่วงฤดูฝนน้ำจะไหลลอดใต้ก้อนหินนะครับ อากาศเย็นมาก ตรงนี้มีเป็นแคร่นะครับผม เป็นแคร่เก่าเนาะ แต่ตอนนี้ผุพังไปแล้วครับ โอ้ สูงมากครับ โอ้ เป็นทางตันนะครับผม นี่ โอ้ย ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้มีรูปปั้นเนาะ ปู่ฤาษีนะครับ แล้วก็มีเป็นจานนะครับผม มีของเซ่นไหว้เนาะ ครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ย อ๋อ คือเส้นทางนี้นะครับผมจะทะลุไปยังศาลาเมื่อกี้นะครับ ศาลาที่ ไปไหว้พระเนาะ แล้วก็ตรงนี้ ฝั่งด้านซ้ายจะมีศาลแล้วก็มีกระดูก เนาะ มีอัฐินะครับผม ผมไม่ไปดีกว่าเนาะ เข้ามาคือเย็นนะครับผม จะบอกว่าเข้ามานี่คือขนหัวลุกนะ ขนลุกเลยเนาะ ออกไปด้านนอกดีกว่า คืออากาศโล่งนะครับผม แต่รู้สึกอึดอัด คือสถานที่แห่งนี้เนาะมีตำนานเรื่องเล่านะครับ สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับว่านะครับผมมีกี่ทองคำนะครับซุกซ่อนอยู่ในถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่งในภูเขาลูกนี้นะครับ ตามตำนานก็คือในสมัยพุทธกาลนะครับผมมีชาวเมืองโบราณนะครับที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เนาะนะครับ ใช้กี่ทองคำนะครับทอผ้านะครับถวายพระพุทธเจ้านะครับ ครั้งที่ท่านได้เสด็จมาเผยแพร่หลักคำสอนนะครับผมยังชมพูทวีปอินโดจีนแห่งนี้นะครับผมเมื่อนักล่าสมบัติเนาะรู้ข่าวนะครับผมก็พยายามมาขโมยกี่ทองคำนะครับผมชาวเมืองโบราณนะครับ จึงช่วยกันนะครับนำกี่ทองคำนะครับ มาซุกซ่อนไว้ในถ้ำนะครับผมใน ภูเขาลูกนี้เนาะแล้วก็ใช้เวทมนต์คาถานะครับระเบิดหินนะครับผมเพื่อปิดปากถ้ำนะครับผมก็เศษหินนะครับที่กระจัดกระจายอยู่นะครับในบริเวณ ที่พักสงฆ์แห่งนี้เนาะก็เชื่อกันว่าเป็นเศษหินที่ กลิ้งลงมาจากด้านบนเกิดจากการระเบิดนะครับปิดปากถ้ำนะครับของชาวเมืองโบราณนะครับผม คือหลายก้อนมากนะครับที่ผมนับได้เนาะน่าจะประมาณ 20-30 ก้อนนะครับที่ หล่นกลิ้งลงมายังบริเวณแห่งนี้นะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีใครนะครับผมพบเห็นกี่ทองคำนะครับจนถึงปัจจุบันเนาะก็เป็นเรื่องเล่าตำนานนะครับสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่นนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปสำรวจด้านนอกกันก่อนนะครับผม เข้ามาในวังเวงมากขนาดมีพระท่าน อยู่ด้านนอกนะครับผมยังรู้สึกแบบวังเวงมากๆนะครับผม รีบออกก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ผมเดินออกมานะครับผม ด้านนอกนะครับ พระอาจารย์บอกว่าฝั่งนู้นก็มีถ้ำอีกนะครับถ้ำหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีพระใหญ่นะครับผม ตรงนี้มีทางเข้าไปเล็กๆนะครับผม โอ้เย็นมากครับ โอ้โห จุดนี้เย็นมากนะครับลมพัดผ่านเนาะ นี่ครับเป็นเหมือนประตูนะครับเป็นทางเดินเข้าไปนะครับ ดูลึกลับมากๆเนาะ โอ้ย ขออนุญาตนะครับ ก้อนหินคือ เต็มไปหมดเลยนะครับ หินก้อนนี้เหมือนหัวงูไหมครับเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นตานะครับผม ตรงนี้เป็นจมูกเป็นปากนะครับ โอ้ เหมือนนะครับผม นี่ครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเพิงหินนะครับผม เป็นช่องที่น้ำไหลผ่านเนาะ ฝั่งด้านนี้นะครับผมจะมีเพิงหิน นะครับแล้วก็ มีการขุดตกแต่งดินนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับ ขุดเป็นแท่นวางนะครับผมจุดนี้น่าจะเป็น ที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเนาะ เห็นไหม นี่ครับ มีร่องรอย เป็นขวดน้ำนะผมแล้วก็เป็น ที่ ปักธูปเนาะเป็นกระถางธูปมีเทียนนะครับผม นี่ครับตรงนี้เป็นเหมือนเป็นโพรงเล็กๆนะครับผม เหมือนผมหลง เข้ามาในเมืองลับแลนะครับผม ปาด ด้านล่างจะเป็นร่องน้ำนะผมที่น้ำกัดเซาะเนาะถ้ามาในช่วงฤดูฝนนะครับจะมีน้ำไหลตลอดนะครับผม ปาด ดูก้อนหินก้อนนี้ครับผม กลมมากเนาะ ตรงนี้เหมือนเป็นตาหรือเป็นประตูนะครับผม โอ้โห โอ้โห เป็นสถานที่ที่ลึกลับซับซ้อนมากๆนะครับ เหมือนผมเดินเข้ามา ในเขาวงกตนะครับผมเดินไปจุดไหนก็ลักษณะเหมือนกันหมดเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำใต้เพิงหินนะครับ มีการขุดตกแต่งถ้ำนะครับผม ใช้เป็นสถานที่ที่พระท่านมา ปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นร่องรอยการขุดดินออกนะครับผมแล้วก็จะมีเสื่อเก่าครับผม โอ้เย็นมากนะครับ ตรงด้านหน้านะผมก็จะมี เป็นถ้ำเล็กๆนะครับที่ ให้เรามุดเข้าไปนะครับผม โอ้ย ขออนุญาตนะครับ ปาด ตรงนี้เรียบมากนะครับ ด้านบนก็จะมี ต้นไทรเนาะที่ขึ้นในก้อนหินนะครับผม ฟาด ผมหลุดมาที่ไหนอีกแล้วนะครับ เครือไม้นะผม ใหญ่มากนะ โอ้ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ มีคนมาเซ่นไหว้อะไรสักอย่างนะครับ นี่ มีการจุดธูปนะครับผม ขออนุญาตนะครับ โอ้คือตรงเนี้ยมีของที่เขามาเซ่นไหว้เต็มไปหมดเลยนะครับฝั่งนู้นจะเป็นขวดน้ำเนาะ นี่ครับทุกคนลองดูนะครับผม โอ้หินฝั่งนี้นะครับ ลักษณะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะครับ โอ้คือบริเวณนี้จะมีขวดน้ำที่เขานำมาเซ่นไหว้เต็มไปหมดเลยครับ นี่ตรงนี้มีพวงมาลัยด้วยนะครับ เฮ้ย อุ้ยนี่ครับผม เข้ามาขนลุกเลยครับ เหมือนมีอะไรสักอย่างเลยนะบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาจากวัดไกล อ๋อเป็นเสียงนกนะครับผม ค่อนข้างที่จะไกลนะครับผม เดินมาตั้งนานนะครับยังไม่ถึง หน้าผาเลยครับ คือเวลาเรามองจากวัดเหมือนใกล้ๆนะพอเดินมานะครับผม ไกลมากนะครับไม่ถึงสักทีเนาะ ตรงนี้นะครับจะมีเหมือนเป็นถ้ำเข้าไปนะครับแล้วก็เหมือนมีรอยขุดดินออกมานะครับ นี่ครับ โอ้นี่ เป็นหลุมใหญ่เลยครับ โอ้ เหมือนมีการมาขุดค้นหาสมบัตินะครับเห็นไหม ก็จะขุดดินนะครับออกมากองไว้อยู่ด้านข้างนะครับ โอ้ เป็นหลุมลึกลงไปเลยครับ อ๋อเศษหินเล็กๆนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับ อาจจะเป็นที่ที่ นักล่าสมบัติเนาะมา ค้นหากี่ทองคำก็เป็นได้นะครับผม ในหลุมลึกๆครับ เย็นมากนะครับผม โอ้ ไปกันครับ ครับ เศษหินเล็กๆที่เก็บออกมานะครับวางเต็มอยู่ด้านนอกนะครับผม คือตอนนี้ผมกำลังเดินหาทางออกนะครับ ไม่รู้ออกทางไหนนะ เดินไปทางไหนก็เหมือนกันไปหมดเลยครับ ลวดลายของหินในบริเวณนี้นะครับผมลักษณะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยครับ เหมือนลำตัวงูเลยครับ คือตอนนี้เดินออกมาจากเขาวงกตได้แล้วครับ โอ้ เล่นเอาเหนื่อยมากนะครับผม โอ้ ด้านนอกฝั่งด้านนี้นะครับผมก็จะมีกุฏิพระอยู่หนึ่งหลังนะครับ บรรยากาศข้างนอกกับข้างในคือแตกต่างกันมากนะครับ เหมือนอยู่คนละที่เลยนะ อ๋อตรงนี้จะเป็นทางลงอ๋อ ตรงนี้เป็นทางลงนะครับผมจะเชื่อมต่อไปยังถ้ำที่ มีก้อนหินนะครับกลมๆนะ หลังจากที่ออกมาจากเขาวงกตได้นะครับผมพระอาจารย์ท่านแนะนำว่าทางขึ้นหลังพระใหญ่นะครับผมจะมีทางขึ้นไปเล็กๆนะครับแล้วก็จะขึ้นไปยังสถานที่ที่พระท่านขึ้นไปปฏิบัติธรรมนะครับผมเป็นถ้ำเป็นเพิงหินเล็กๆนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ขึ้นไปสำรวจนะครับผม แต่นะครับเส้นทางอาจจะรกนะครับอาจจะหาไม่เจอนะเพราะว่า พระท่านไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นแทงน้ำเนาะน้ำจะไหลนะครับลงมาจากด้านบนนะครับผม คือน้ำใสมากๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเรา ไหว้พระขอพรก่อนขึ้นไปนะครับ ไปครับผมพร้อมแล้วเดินทางขึ้นไปกันนะครับ เส้นทางชันมากๆนะครับผมแล้วก็ไม่มีบันไดเดินขึ้นเหมือนถ้ำพระนะครับ เป็นทางดินผสมหินนะครับผม ต้องค่อยๆเดินนะ ทางชันมากเกือบ90องศานะครับ โอ้โห ตรงนี้จะมีเชือกนะครับผม ให้ดึงขึ้นไปนะครับผมแต่เชือก เปื่อยนะ โอ้เนี่ยครับน่าจะนานมากๆแล้วนะ เพราะตรงนี้ชันมากครับ โอ้โห ไม่กล้าจับเชือกแรงนะครับผม ดีที่ทางขึ้นนะครับ มีการนำก้อนอิฐเนาะมาวางเรียงเป็นขั้นบันไดนะครับผม โอ้โห ถ้าเสียงหายใจดังต้องขออภัยนะครับ โอ้ ด้านบนนะครับ ตรงนี้เหมือนเป็นกุฏิเก่าครับผมที่พังทลายลงไปแล้วนะครับ ด้านบนนะครับผม ตรงนี้เคยเป็นศาลาเนาะ แต่ได้ทำการรื้อถอนออกไปแล้วนะครับ เห็นแต่พื้นนะครับที่เทปูนเนาะแล้วก็เศษไม้ที่ปลวกกินนะครับ เป็นจุดนี้เป็นศาลาหลังใหญ่เลยนะ ต้องเดินดีๆครับระวังตะปูนะครับผม พอเขาได้ขึ้นมาถึงด้านบนนะครับผม มาเห็นเนาะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงจริงๆนะครับเหมือนกับที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสเนาะว่า อนิจจังทุกขังอนันตานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับสลายไปนะครับ เมื่อก่อนสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตสวยงามเนาะแต่ตอนนี้คือได้พังทลายไปนะครับไม่เหลือร่องรอยอะไรเลยเนาะ โอ้ ขึ้นมาก็ใจหายแวบๆเลยนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับผมไม่เจอเส้นทางที่เดินขึ้นไปอย่างด้านบนนะครับแล้วก็ไม่กล้าเดินออกไปไกลนะเพราะว่ามีเศษไม้ที่ผุพังกลัวเหยียบตะปูเนาะนะครับผมแต่ผมเจอเป็นเส้นทางเดินเล็กๆนะครับผมที่ แยกออกมานะครับฝั่งด้านซ้ายมือเนาะ ครับจะเป็นทางเดินเล็กๆลงไปนะครับผม โอ้ ตรงนี้เป็นเพิงหินเล็กๆนะครับ โอ้ เนี่ยครับ โอ้เป็นรูเข้าไปนะครับผม ลักษณะนะครับ เป็นทางน้ำไหลออกมาเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมมี เครื่องเซ่นไหว้นะครับผม เป็นรูใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็มีการปรับพื้นนะครับให้เรียบๆเนาะจุดนี้ก็เป็นจุดที่พระท่านนะครับมาปฏิบัติธรรมนะครับผมเพราะว่าด้านหน้าผมเห็นเป็นเนี่ยครับ เป็นเหมือนทางเดินจงกรมนะครับเรียบๆเนาะแต่ตอนนี้คือใบไม้ทับถมกันเยอะเลยครับผม ไม่สามารถเดินไปได้แล้วครับ มีก้อนหินเนาะ ตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ จากจุดนี้ก็ไม่สามารถเดินไปต่อได้นะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับผมที่อยากมาชมนะครับสำนักสงฆ์ถ้ำกี่นะครับผมก็เชิญได้นะครับที่บ้านม่วงชีนะครับตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับผมเส้นทางก็สะดวกสบายนะครับมีถนนหนทางขึ้นมาถึงวัดได้เลยนะครับและด้านหลังวัดนะครับผมก็จะมีก้อนหินเนาะก้อนเล็กก้อนใหญ่เต็มไปหมดนะครับผมแล้วก็มีตำนานเรื่องเล่า ยาวนานเนาะนะครับผมคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมอันคนหลงป่าด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนนั้นนะครับก็กดติดตามไว้นะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ